จ้า พ่อคนสารคาม สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ครับ สวัสดีครับ พ่อ รูด 8 แหม มันมา 88 เนาะ มึงดู พ่อให้ 28 มันมา 88 มึงดู มึงดู แทนที่มันสิว่า 048 ซะละก็แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ นั่นล่ะ ไม่เบิ้ลซื้อ บ่เบิ้ลก็ถือเขาของผมล่ะ
โอ้ย เลขมันเบิ้ลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขมันเบิ้ล คันบ่เบิ้ลก็สิเข้าเนาะพ่อเนาะ หลายสำนักก็พลาด แต่ว่าหนูว่าเลขมีศูนย์ แล้วก็บ่คิดว่ามันสิเป็น 04 เนาะ จับให้แอด จับให้อันอยู่ในกลุ่ม 01 02 03 07 ว่ะ 04 ก็บ่เอา
เพิ่นบอกขึ้นกับ 07 ล่ะ ศูนย์นี่ เพิ่นบอกขึ้นกับ 07 07 ว่าถือของเขาล่ะในใจ
แม่น ก็คิดว่า 7 มันสิมานะ
ครับ 07 อะ
จ้า
มาแฮง
ไปต่อพ่อ เฮาไปต่อ จ้า
เจ๊นางบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเลขวิ่งเขาอยู่ครับ แต่ยังมีสีสันเรื่องดอก มีวิ่ง 8 อยู่
ค่ะ เอาท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะเด้อ แชร์ออกไปเป็นขวัญกำลังใจให้พ่อคนสารคามนะคะ ตัวเลขแนวทางบ่เข้าโตจับคู่ แต่ว่าเข้าโตรูดอยู่ ก็ไปต่อ เพราะว่าแนวทางตามสูตรเนาะพ่อเนาะ มันก็เป็นจังซี่ล่ะ มีหลุดเป็นของธรรมดา
ครับ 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 มีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาครับ
ไปต่อค่ะพ่อขา ไปต่อเลย วิ่งรูดตัวใดพ่อจ๋างวดนี้
วิ่งรูดเอาตามกำลังวันครับ เลขเอาเขียนบอกเพิ่นนะครับ เลขกำลังวันวันพุธมี 8 มี 2 มี 4 ครับ เขียนบอกเพิ่นนะ
เลขวันมี 8 มี 2 มี 4 เนาะพ่อเนาะ โอเค อันนี้เลข ครับ เลขวันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
วันพุธเหรอครับ มี 8 มี 2 มี 4 โอเค มันสิมาตลอด เอาครับ
จ้ะ
วิ่ง 2 ครับ บัดวิ่ง 2 วิ่ง 2
วิ่ง 2 โอเค
วิ่ง 2 เอาครับ จับคู่ครับ วันไหน จับคู่ 72 ครับ
72
73 ครับ
73
74 ครับ
74
82 ครับ
82
83 ครับ
82 83
84 ครับ
โอเค
ครับ ครับ หกตัว หกตัวน่ะเป็นตัวที่เน้นวงกลมครับ ตัวเน้น ตัววงกลม ตัวที่ชอบเหรอครับ หกตัวนี่
อันนี้คือตัวเน้นแล้วแม่นบ่พ่อนี่
ครับ ครับ เป็นตัวเน้น ตัวที่ชอบเหรอ หกตัวเลยล่ะ
โอเค
เอาวันนี้ตัวรองครับ มีสามตัวครับ
เน้น
มีสามตัว ตัวรองมีสามตัวก็มี 51 ครับ
51
61 ครับ
51 61
71 ครับ
71
ครับ ระวังครับ เอาวันพุธมันสอบวันหนึ่งครับ ระวังจับตามให้ดีๆ ครับ
วันพุธมันชอบมาหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ มันชอบมาหนึ่ง มันต้องมีหนึ่งมาให้เห็นล่ะ พยายาม อย่าลืมตัวรองก็ต้องเล่น
จ้า
ได้คือกันครับ 51 61 71
51 61 71 เนาะ วันพุธ เอาวันพุธมันชอบมาหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ผมก็เลยกระซิบกระซาบบอกไว้นะอย่าลืมหนึ่งไปเนี่ย
จ้า
มันชอบมาหนึ่งวันพุธอะ
โอ้
มันออก 41 เดี๋ยวเจ๊นางมันน่ะ ออก 541 เดี๋ยวน่ารักเป็น
ค่ะ
วันพุธมันออก 541 ผมจำได้อยู่มัน
เออ แม่นเนาะ 541 ครับ วันพุธ
บัดนี้มันอาจสิมาห้องเก่าอะ แล้ววันพุธมันสอบมาหนึ่ง ฉะนั้นก็อย่าลืม 51 6 71 ครับ
8 สิบ่มาอีกบ่พ่อ ถ้า 8 มาอีกก็ 83 84 บ่
ครับ นี่แหละ 8 จะมี 82 83 84 เด้อครับ มันสิมาย้อนหลังก็ได้
82
พอเลขวิ่งมันจะ
83
มี 8 มี 2 มี 4
จ้า โอ้ 88 มาจนได้
8 มันบ่หนีดอกครับ
จ้า
มันสิ ถ้า 8 มันเบิ้ล 88 ผมเชื่อว่า 8 ต้องมา ถ้ามันเบิ้ล 88 8 ต้องมาอีก
ค่ะ
วันพุธ 8 มันหนีครับ 8 ยังอยู่เด้อ 8 ยังอยู่
8 ยังอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ พอมันมาเบิ้ล 88 เด้ แต่มันต้องเหลือไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ต้องไว้ตัวหนึ่งอยู่
เอาท่านผู้ชมระวัง 8 ไว้
ถ้า 8 เบิ้ล 88 มันต้องมาอีกละ มันต้องเหลือไว้ตัวหนึ่ง แต่นั้นอย่าลืม 82 83 84 ครับ
82 83 84 เนาะ
ครับ ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางหลังจากพ่อให้ 8 ออก 88 ไปต่อวันที่ 3 กันยา 2568 เนาะค่ะเนาะ วันพุธ ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่ 2 เน้น 72 73 74 82 83 84 51 ตัวรอง 515 51 61 71 อันนี้คือตัวรอง ตัวเน้นของพ่อคือ 72 73 74 82 83 84 นะคะ คือตัวเน้น อันนี้คือตัวรอง เอาท่านผู้ชมพิจารณาไว้เด้อ เน้นจะหกชุดนี้นะคะ ตัวรองสามชุดนี้ เอาพิจารณาตามนี้ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC เฮาบ่
ครับ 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 อันนี้ผมก็ขอย้ำอีกนะ
ฝากเพิ่นติดตามอีกแน่
เพราะหวยเบิ้ลในซื้อครับ ถ้าบ่เบิ้ลแปดคือสิเข้าของผมแล้ว ผมว่ามันเบิ้ลในซื้อ ยังไงเอฟซีก็บ่ต้องท้อครับ ผมสิพาสู้ครับ สักวันวันพุธคงจะเข้าเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจ 1000% ครับ งวดนี้นะครับ กล้าฟันธงว่า 1000% เลย งวดนี้วันพุธเนี่ย งวดวันพุธเนี่ย กล้ามั่นใจ 1000% ผมเชื่อว่าจะเข้าแน่ แต่ผมเชื่อว่า 8 ต้องยังอยู่ครับ 8 ยังอยู่แน่นอน ผมกล้าการันตี กล้าฟันธงครับ ฉะนั้นก็คงจะถูกทุกท่านทุกคนนะครับ งวดวันพุธน่ะ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง จะไม่ทำให้ท่านเสียเงินเสียตังค์ครับ คงจะได้เงินคืนแน่ๆ ครับ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณเอฟซีที่ติดตามของช่องเจ๊นางอยู่ครับ ขอบคุณมากๆ และกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊นางด้วยครับผม สวัสดีครับ
ค่ะพ่อ เอาท่านผู้ชมคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามที่รับชมตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะคะ พ่อก็สิจัดให้ท่านผู้ชมหนักๆ นะคะ งวดสิมานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อนะคะ ตัวเลขแนวทาง 3 กย 68 นะคะ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ค่ะพ่อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ